พี่บัวถวายสังฆทานพร้อมปัจจัยนะคะ ขาเง่าเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สัปปริวารานิ
พี่บัวจะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ใส่ ถวายสังฆทานนะคะ
โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัจจัย ปัฏฐนานิ สังฆทาน ทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
เป่าตาแล้วก็เสพ
จตุปัจจัย พร้อมทั้งสังฆทาน ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ FC ทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลาย ซึ่งมี ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ครูบาอาจารย์ ลูกหลานและญาติมิตร คนที่สนิท และรักใคร่ ขอให้ได้กุศล ผลของฉัน
ของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้า
นายเวรและเทวัน
และเทวัน
ขอได้รับผลบุญ
ขอได้รับผลบุญ
ทุกทั่วหน้า
ทุกหน้า
การทำบุญ
การทำบุญ
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
อาสวะไขย
อาสวะไขย
สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดานท่านกล่าวว่าพระนิพพาน
สิ้นไป
ใหญ่ไวเนาะ
ในอนาคตการ
แม่น10 กว่าปีแล้วติ
เบื้องหน้านู้นเท
สูง10จังได8 ปีรุ่นปีใหม่
ใหญ่ไว
ิด
เกิดอันนั้นไงเกิด ก่อนเกิด
นี่
เดือนพฤศจิกา
ว่าแต่10ปีเลย
เกิดเดือนพฤศจิกา
พี่บัว8ปีว่าซั่นป๊าด
8 ปีรุ่นเดียวกัน
นาโนนี่จักปี6ปี 6ปีกับพี่อุ้มเนาะ พี่บัวถวายสังฆทานพร้อมปัจจัยนะคะ ขาเง่าเนาะ คล้ายๆกันสิ
<laughs> ดึงบ่ยอมมาเลย
ยอมจะได้กล้วยยอมมีเสียง
เห็น <laughs> เห็นของกินน้ำแม่แสง
แม่เสียงให้กินเลย
<laughs> บ่ยอมมาเลย
บ่ยอมมาดอกแต่บ่ได้กิน
<laughs>
กล้วยอยู่นำแม่แสง
ทางพุ่นก็อยากเฮ็ดคือกัน <laughs> ทางพุ่นก็อยากใส่คือกัน ทางพุ่นก็อยากถวาย
ขี้ข้านบ่ฮะ มึงขี้ข้านจะบอกเฮ็ด
โอ้ยมันเห็นกล้วย
อีเฮ็ดเล่นคือเล่นหลังก็มึง แซ่องค์ไหนบัดนี้ ทุ่งคุณ
<laughs> เปลี่ยนมะเลยบ่รู้ว่าองค์ใด <laughs>
มันเห็นกล้วย
เฮ็ด
อืม
องค์ต่อไปคุณ ทุ่ง
อืม
เฮ็ด เฮ็ดทุ่ง พูดอีกเกิน เฮ็ดทุ่ง พูดอีก ซูเปอร์พูด หมุนพวงมาลัย นั่น จับพวงมาลัยมันซื่อๆไปกันทุ่ง เก็บ
ตาใจหมด
เก็บ ถอยก่อน ถอยก่อน เก็บ ทุ่งพุ่น ข้างหน้าพุ่น ถอยอีก เก็บ ต่อไปพุ่น สูง ต่อไปสูงสูง
<laughs> ตะเลิดแล้วสูงคักโพด
เฮ็ดดีๆไปยัง สูง ถอยไปอีก เก็บ
อีกองค์เดียวลูกอีกองค์เดียว
ไป
องค์สุดท้ายแล้ว
ต้องน้องสุดท้ายก่อนถอยก่อน เก็บ
ต้องได้ให้พ่อใหญ่ลงมือเอง
สูง สูงสูง
ปรมาจารย์เนาะ
ไป เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
พัดลมก็เอาคนถวายมา สร้างจับมันคนแตกพอดีเลยล่ะ
ต่อไปเป็นพี่ชื่นพี่ชื่นเอา โอ้ <laughs>
ไปเนาะเดี๋ยวหายเนาะ หายเด้
ของเพิ่นเฮ็ดได้แต่เป็นของเฮานี่แล้วเลย
หมุนซ้ายหมุนขวา
เอ้ยบ่สินะหันเรดาร์อยู่หั่นล่ะ <laughs> ป๊าดผู้น้อยคือสิถวายของใหญ่แท้น้อบัดนี้น้อพัดลมว่าซั่นพี่โน
นาโน่ก็เด็กกองใหญ่
เอาผู้น้อยเล่นของใหญ่เนาะ <laughs> โน โอ้ อีก5องค์ สู้ๆพี่ชื่น
ชื่นใหญ่เนาะ
ใหญ่แห้งสูงคัก สูงเกือบสูงส่ำแม่ตายอ่ะ
แม่น
นาโนหน่อยถวายของใหญ่
นาโน หนูต้องทำนะ หอบพัดลมโทษมาเนาะ ฮะหอบพัดลมโทษมาเนาะ มีเสียงนะบนนั้นบ่เราไปหอบ
เดี๋ยวเราไปโนโนนะครับ โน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 
ลักษณะก็จะสิไปหอบไปเห็นแต่ก็ว่างไว้ก่อน
ปล่อยหอบไปนั่นละ
นั่งหอบนั่งหอบแค่ยังเอ้ยแล้วถือของ
จะสอบคือจะสอบ แบกมันยังมันหนักมันแบกอะไรจมมันหนัก
ว้าวของเขาบ้านนะลูกเลย
มาแล้วถึงคิวลูกสาวแล้วถึงคิวลูกสาวแล้วคุณแม่เจี๊ยบงานไปหอดของก็ลูกปังปังปังเลย
โนโน่ผู้น้อยเขาให้ถวายพัดลมจ้า เออ โนโน่ผู้น้อยเขาให้ถวายพัดลม โอ้ถวายที่เดียวหมดเลย พัดลม
ไม่อยากกินข้าวหลาม เอาพัดลมเด้อ
<laughs> มีการเต้นก่อนอีก <laughs> โนโน่ถวายเป็นเชือกสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยว
แล้วเจอกันใหม่นะคะแม่ๆบ๊ายบายค่ะ
เอาสร้างไปนอนถ้าลูกหลานมาทำแล้วไป ให้พ้น